Active Kid Channel สวัสดีครับ วันนี้พบกับแม่อ้อพี่ใหญ่แล้วนายในช่อง Active Kid Channel อีกเช่นเคยนะครับ
แต่วันนี้เพื่อนๆเห็นไข่ไหมวันนี้จะทำอะไรกัน
ครับ ไข่เจียว
ไม่ใช่
อ้าวแล้วทำไมมีไข่ล่ะ
วันนี้เรามีนี่ไก่
ทำไมรู้ไหมเดี๋ยวว่าจะเล่าให้ฟัง น้องอัยอยากเลี้ยงไก่มากเลยค่ะทำไมน้องอัยย์ถึงอยากเลี้ยงไก่คะ
เพราะในในในชอบเลี้ยงไก่
เออน้องอัยย์บอกน้องอัยย์อยากเลี้ยงไก่มากน้องอัยย์ไม่อยากเลี้ยงปลาแล้ว
ในชอบในชอบเลี้ยงไก่
เออ
เป็ดแล้วก็ห่าน
ใช่น้องอัยย์ถามแม่อ้อว่าเลี้ยงได้ไหมคะแม่อ้อบอกว่าไม่ได้น้องอัยย์ก็งอนแม่อ้ออยู่ได้ค่ะจนแม่อ้อออกไปซื้อกับข้าวค่ะแม่อ้อเลยไปเจอไก่ตัวนี้มานี่
ที่ไหนเหรอ
ค่ะบิ๊กซีค่ะ
มันคือไก่ตัวอะไรไก่ตัวผู้อ่ะ
สิบเก้าบาทเองนะตัวเนี้ยจริงๆแล้วไก่ตัวเนี้ยเป็นไก่ตัวผู้เพราะว่ามีอะไรคะมีหงอน
มีตรง
หงอน
เห็นไหมแล้วก็ขนเขาอาจจะ
นี้
ตรงนี้คืออะไรเหรอ
สีสันสวยงามเป็นไขลานค่ะแล้วก็กระโดดได้
อันนี้ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้หญิงออกไปหา
เออ
เอ้ย
อาหาร
อ๋อแม่ไก่ออกไปหาอาหารอยู่
มาดู
อย่างนั้นน้องอัยย์เลี้ยงตัวนี้แทนได้ไหมครับ
ไก่
ไม่ได้มันเป็นของปลอมอยากเลี้ยงของจริง
โห ตัวนี้ดีจะตายไม่มีอึด้วย
ไข่จริง
นะไม่ใช
ป๊อกป๊อก่ป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะ
ดูนะ โอ้โห
อู้เขา
แล้วไก่ขันยังไงเด็กๆบอกเพื่อนๆสิไก่ขันยังไง ขันยังไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ็ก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 อย่างเดียวมันเสียงรถเบรกแล้ว เอ็กเอ็กเอ็กไก่ขันเอ็กเอ็กเอ็ก นี่ดูนะคะพ่อไก่
พ่อไก่ต้องดูแลไข่สี่ฟองอู้ยค่อยฟอง
อ่า แล้วไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียตัวไหนสวยกว่ากัน
ตัวเมีย
ตัวเมียว่าตัวเมียเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ตัวผู้
ตัว
ใช่
ตัวผู้
เมีย
ตัวผู้ถูกต้อง
เพราะว่าตัวผู้มันสีสันเยอะกว่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมสัตว์ทุกชนิดเลยนะคะยกเว้นมนุษย์ทำไมตัวผู้จะสวยกว่าตัวเมีย
อุ้ยเกือบตก
เออ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้พ่อไก่ดูแลลูกๆแล้ว
ให้นายเล่นบ้าง
อุ้ยแต่สังเกตท้องไก่
น้องน้องน้องยาหยีเคยท่องบทนั้นไหม ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูก
เล็ก
ลูกกินลูกร้อง
กิน
ร้อง
อะไรไม่รู้
ลูกร้องเอิ๊กไหมลูก
ลูก
ลูกร้อง
ลูกไก่ร้องยังไง
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่พาเรียบไปคุยดินทำ
คุยดินทำ
ทำ
มา
มาหากินตามภาษาไก่เออ่
มา กินตามภาษาไก่เอ ย
อ้าว
เนี่ยนะ
ทำมาหากินตามภาษาไก่แปลว่าไก่กินอะไร
สี่เดือน
ไส้เดือน
ไส้เดือนกินอะไรได้อีก
ซื้อข้าวสาร
ข้าว
ข้าวสารข้าว
แล้วก็
เปลือก
เปลือก
ข้าวเปลือก
เออกินอะไรได้อีก
ครูบอกว่ากินข้าวเปล่าได้ข้าวเปล่าที่สุกแล้วอ่ะ
ไก่ก็กินข้าวเปล่าที่สุกแล้วได้เหมือนกันใช่ไหม
ดูนะ
แล้วกินอะไรได้อีกอ่ะ
ไก่จะไปแล้วนะดู
อ่ะครับครับครับ ก็กินพวกหนอนไงครับโอ๊ยมาจิกกล้องแล้วนี่นี่ดูมาใกล้ละมาใกล้เลย
อ้า
โอ๊ยจะตกแล้วนะ
อุ้ยมีเลี้ยวมีเลี้ยว
เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยเอามา
เออเลี้ยวไปนะเนี่ยเลี้ยวเก่ง
อ่ะแล้วเอามา
ไก่ไม่ต้องบังคับแบบนี้เลย
ก็อันนี้นะคะแม่อ้อซื้อมาจากบิ๊กซีค่ะตัวละสิบเก้าบาท
ไก่ก็เก่งอยู่นะ สิบเก้าบาทไม่แพงนับหนึ่งถึงสิบเก้าก็ได้
ใช่แม่อ้อจะให้น้องอัยเลี้ยง เพราะว่าแม่อ้อม คิดว่าน้องอัยยังเลี้ยงไก่เป็นๆไม่ได้
ต้องมีบ้านไก่ด้วยสิ
ฮะ
ต้องมีบ้านไก่ด้วยสิ
ต้องมีบ้านไก่ด้วย ใครจะสร้าง
น้อยจากพี่หยีจะช่วยกันสร้าง
อ่ะโอเค
หยีไม่สร้าง
โอ้
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยสร้าง
เดี๋ยวนะก็ เดี๋ยวนะสร้างหลังคาพัง
โอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดสร้างบ้านไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงเนาะ
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวก็จะสอนวิธีทำด้วยนะถ้าหยีทำเสร็จแล้วอ่ะ
จริงหรือเปล่า
จะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> อ่าไก่เหนื่อยหรือยังครับพ่อไก่ครับ
ยัง
อ่ะให้พ่อไก่วิ่งอีกรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆกัน ก็วันนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับไก่ค่ะ
ไก่ X E X A
นายชอบเลี้ยงไก่เป็ดห่านหงส์
มีบทอาขยานไก่ด้วย
ดูนะ
เออ
ไก่จะไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้าถั่วเข้าถั่วเข้าถั่ว
อ่ะไปจิกไปจิกเลยไปจิกพื้นหาอาหารให้ลูกกินน่ะ
ไปจิก
ไม่ใช่นะมันจิกไข่เดี๋ยวไข่แตก
ไม่
อ่ะให้พ่อไก่กกไข่ไว้อ่ะ
ไม่ แม่กบไข่ตัวแม่
นะก็ตัวแม่ไม่อยู่ให้ตัวพ่อมากกแทนก่อน
อยากเห็น
เร็วๆเดี๋ยว
ตัวพ่อมันกบไม่ได้
ไข่จะได้ฟักเร็ว
มันได้แต่ดูแลลูกอ่ะ
ต้องเอาไข่ออกห่างๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพ่อต้องอยู่ตรง
ๆอ่ะเร็ว อ่ะพ่อกกไข่
หันหน้าไปทางนี้แล้วกันหันหน้าไปทางคนดูด้วย
อ่ะหันหน้ามาทางคนดูกกไข่ไว้
เอ้าน้องน้องเบ๊แบบนี้ก่อน
เวลายังไม่หมดเลย เดี๋ยวก็ไม่ใช่ต้องเอาไข่ออกก่อนต้องให้พ่อยืน
ต้องให้พ่อยืนก่อนใช่ไหม
ให้พ่อยืนก่อนให้พ่อยืนก่อนแล้วไข่ค่อย
เอ้าอย่ามันให้ความอบอุ่นยังไงไม่โดนไข่สักกระฟองนึง
สมมุติ
ไม่ เดี๋ยวกันสิเดี๋ยวก็เอาไข่วางรอบๆพ่อไง
อ๋อไข่วันรอบๆพ่อมันก็ไม่เจอความอดอุ่นอีก
มีก็พ่อก็มีขนไงขนไก่ให้ความอบอุ่นไง
เย้
อ่าโอเคค่ะพ่อไก่สงบนิ่งฟักไข่แล้วนะคะ
คิดว่าพี่หยีจะดีดตรงนี้พ่อพ่อไก่
ถ้าชอบ
อ่าโอเค
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่กดแชร์
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยตรงโลโก้ของพวกเราได้เลยนะคะ
แล้วดูคลิปเก่าๆได้ตรงนี้เลย
คร
แล้วเจอักันคลิปหน้าบ๊ายบา
บ
สวัสดีค่
บ๊ายบายคร
ย
ะ
สวัสัดีสวัสดี
บ